นะครับ Shopee Candy ด่านที่ 895 กันนะครับ 10 หมีที่ต้องหา 32 พิซซ่าที่ต้องเก็บนะครับ ให้มา 23 move ด่านนี้ ว้าว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ได้กงจากหลักสีมา1ลูกนะครับ ยังไม่อยากใช้อ่ะ พยายามทำลาย candy ที่ติดกับคุกกี้กับพิซซ่านะครับ เพิ่มจำนวนของ candy แล้วเดี๋ยวเราค่อยหา item พิเศษมาผสมพันธุ์กับ กงจักรหลากสีเรานะครับ แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มพื้นที่ก่อน จะรวดมา
ดีงาม สุดยอด
โอ้โห คุณกงจักรหลากสีอีก1ลูกครับ
ยอด เลิศอ่ะ
8 โมงครับตอนนี้ เพิ่มพื้นที่กันสุดๆเลย
เลิศอ่ะ
ปลดปล่อยหมีไปแล้ว1ตัว อ้าวโห หมูจะหมด เหลือน้อยน่าใจหาย โอ้โห มูฟสุดท้าย โอ้โห เพิ่มพื้นที่เพลินไปหน่อยครับ มูฟหมดเลยเหลือน้อยน่าใจหาย <laughs> โอ้ยาวไปนะครับ เพิ่มพื้นที่เพลินลืมดูว่ามูฟหมดแล้ว มา Shopee Candy ด่านที่ 895 นะครับ รอบที่2โอ้โห เพลินไปหน่อยครับลักกี้ เอาไหมเอาไหม ปลาน้อยมา ระเบิดมา กงจักรหลากสีอีกหนึ่งลูก ปลาน้อยมา จะรวดมา โอ้โห อันนี้ก็เพิ่มพื้นที่นะครับ หันมาดูทีเหลือน้อยน่าใจหายอีกแล้วนะครับ เหลือ9 move 8 move ไปแล้วนะครับกงจักรหลากสียังไม่ได้ใช้ เอ้าสีส้มก็สีส้ม เก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เหมือนรอบแรก ปลาน้อยมา โอ้โห กงจักรหลากสีอีกหนึ่งตัว2คู่นะครับ ตอนนี้ ระเบิดมา เหลือน้อยนะใจหายจริงนะครับ4 move ที่เหลือ จัดไปก่อน1ชุดนะครับ
สุดๆไปเลยอะ
จัดมาอีกชุดหนึ่งนะครับปลาน้อยกับกงจักรหลากสี
เหลือเชื่อ
ผสมพันธุ์กัน หมูแห่งความหวังนะครับ ติดขามีอีกหนึ่งขานะครับปลาน้อยจัดไป ผ่านไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ อย่าเพิ่มพื้นที่เพลินนะครับหันมาดูมูฟแล้วจะเหลือน้อยน่าใจหายกัน จัดไปเจอใหม่คลิปหน้าครับผม